สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมยุรี ผลแย้ม เลขที่ สามสิบสาม ค่ะ
และดิฉันนางสาวเนติมาพลนาการเลขที่ สามสิบสอง ค่ะ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้าทับสิบ ค่ะ
วันนี้มานำเสนอรายงานการศึกษาค้นคว้าด้วยตัวเองเรื่องการบูรดับกลิ่นอับค่ะ
Lots. Tasted like cigarettes and soda pop.
จุดประสงค์ของเรื่องการบูรดับกลิ่นอับ หนึ่ง เพื่อศึกษาคุณสมบัติการดับกลิ่นอับของการบูร สอง เพื่อนำเสนอคุณสมบัติการดับกลิ่นอับของการบูร สาม เพื่อเผยแพร่และนำเสนอคุณสมบัติการดับกลิ่นอับของการบูรแก่ผู้สนใจทั่วไป นี่คือผังมโนทัศน์ หนึ่ง กลิ่นอับคืออะไร สอง วิธีป้องกันกลิ่นอับโดยวิธีต่างๆ สาม ทำไมต้องใช้การบูร สี่ วิธีป้องกันการบูรให้ได้ผลยาวนาน กลิ่นอับคืออะไร กลิ่นอับคือลักษณะของกลิ่นซึ่งเกิดจากสิ่งที่ไม่มีอากาศผ่านไปได้ ทำให้มีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นในตู้ที่อากาศเข้าถึงยาก หรือห้องใต้ดิน โรงจอดรถ แม้แต่เสื้อผ้าที่เราใส่อยู่เป็นประจำ ก็มีกลิ่นอับได้เช่นกัน ดังนั้นคำว่ากลิ่นอับจึงหมายความว่า กลิ่นอับไม่พึงประสงค์ที่เกิดจากสิ่งที่ไม่มีอากาศผ่านไปได้ค่ะ
วิธีป้องกันกลิ่นกลิ่นอับโดยใช้การบูร การแก้กลิ่นอับในรถ ถ้าแก้ไขไม่ถูกจุดอันตรายถึงชีวิต โดยเฉพาะการใช้น้ำหอมปรับอากาศหรือการบูร สองสิ่งนี้ถ้าได้รับความร้อนจัดๆจะเกิดการระเหิดของสารเคมีวนเวียนอยู่ในรถ โดยโดยจะเกาะตามมุมตามขอบต่างๆ เมื่อเปิดแอร์บ้านทุกวันมันจะกลายสภาพเป็นเมือกและเชื้อรานอกจากจะทำให้แอร์อุดตันแล้ว หากสูดดมเป็นประจำทุกวันอาจก่อให้เกิดมะเร็งได้ เมื่อมีความชื้นก็ต้องไล่ความชื้นออกไป ในกรณีที่เปิดแอร์ปกติ แต่จะทำงานทั้งส่วนลมเย็นระบายความร้อนในขณะที่มันไล่กลิ่นอับ ก็จะเกิดความชื้นมากขึ้น เนื่องจากมีความเย็นวิธีแก้ไข คือเราอาจจะเปิดหน้าต่างให้อากาศได้ถ่ายเทได้สะดวกก่อนออกจากบ้าน หรือเราอาจจะนำสมุนไพรของคนไทยในปัจจุบัน เช่นการบูร มีสรรพคุณใช้ดับกลิ่นเป็นอย่างดี ทำไมต้องใช้การบูร เพราะว่าการบูรเป็นสมุนไพรที่ดี ใช้ประโยชน์ได้เยอะแยะมากมาย และมีกลิ่นหอม เช่นการดับกลิ่นอับในรถ ในตู้เสื้อผ้า ในห้องน้ำ แม้กระทั่งในห้องนอนของคนเรา การอบสมุนไพร ใช้พิมเสนเป็นส่วนประกอบในตัวยา การบูรซึ่งระเหิดเมื่อถูกความร้อน มีกลิ่นหอม ใช้แต่งกลิ่น บำรุงหัวใจ แก้โรคผิวหนัง ผสมในลูกประคบเพื่อช่วยแต่งกลิ่น มีฤทธิ์แก้พุพอง แก้หวัด นอกจากนี้ยังผสมอยู่ในยาหม่อง น้ำอบไทย ในยาหอมจะมีใบการบูรและการบูรผสมอยู่ด้วย สมัยก่อนการบูรเป็นยาที่หายากมีราคาแพง ประโยชน์ของการบูร ใช้เป็นยาระงับเชื้ออย่างอ่อน ใช้เป็นยากระตุ้นหัวใจ ขับลม ขับเสมหะ ขับปัสสาวะ แก้ปวด ใช้ยาทาถูนวดแก้ปวดตามข้อ บำรุงธาตุ ขับลมในลำไส้ แก้ไอ ขับเหงื่อ แก้ปวดฟัน แก้เคล็ดขัดยอก แก้บวม แก้ปวดข้อ แก้ปวดประสาท แก้รอยผิวหนังแห้ง เป็นยาทาเฉพาะที่แก้พิษแมลงกัดต่อย ขับน้ำเหลือง บำรุงหัวใจ ใช้ไล่กลิ่นอับในห้องนอน ห้องน้ำ ห้องแอร์ รถยนต์ สรรพคุณของการบูร ใช้เป็นยาระงับเชื้ออย่างอ่อนกระตุ้นหัวใจ ขับเสมหะและขับลม แก้ปวดเมื่อกล้ามเนื้อปวดตามข้อ คุณสมบัติของการบูร เนื้อไม้นำมากลั่นจะได้การบูรรสร้อน ใช้ทาถูนวดแก้ปวด แก้เคล็ดบวมขัดยอก แผลกระตุ้น แก้ปวดประสาท แก้รอยผิวหนังไต แก้มลพิษแมลงกัดต่อยและโรคผิวหนังเรื้อรัง วิธีการใช้การบูรดับกลิ่นอับให้ได้ยาวนาน หนึ่ง ควรเก็บในภาชนะที่มีฝาปิดสนิท เช่น ขวดแก้ว หรือขวดพลาสติก ไม่แนะนำให้เก็บในถุงพลาสติก และกล่องกระดาษ ตามที่ผู้จำหน่ายบรรจุมาให้ ถ้าเป็นไปได้ควรเก็บในห้องปรับอากาศ การบูรที่เราใช้นั้นมาจากส่วนต้นและรากของการบูร การบูรที่ได้จากธรรมชาตินั้นมีลักษณะเป็นผลึกเล็กๆสีขาวที่เกิดอยู่ทั่วทั้งต้นการบูรโดยธรรมชาติ เหตุที่เกิดผลึกเล็กๆสีขาวที่ต้นการบูรเป็นเพราะน้ำมันหอมที่อยู่ภายใต้ต้นการบูรหอมระเหยซึ่งอยู่ภายในส่วนต่างๆของต้นการบูรขอจบการนำเสนอรายงานการศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง เรื่องการบูรดับกลิ่นอับเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ